Mange tak, faster Engel.
For det gave til mig ลูก For kage og gave til Anja og Freja นะคะ Mange tak, faster Ingrid.
Mester Engel.
Mester Engel.
Mester tak. Mester Engel.
<laughs> Faster Ingrid.
Mange tak, faster Ingrid.
Freja, hun kan ikke sige det, men mange tak, faster Ingrid. Freja, hun kan ikke sige det. <laughs> โอเค มี julemand โอเค แล้วก็มีเค้กใช่ไหมคะ
Må jeg åbne?
อ่าเดี๋ยวไปกินขนม แม่เปิดแค่
Uh.
แล้วก็มีคุกกี้นะคะ Faster Ingrid hun er dygtig til at lave småkage. Det er ikke ligesom mor vel, ja.
Og hun sidder.
<laughs> Mor kan ikke finde ud af det. Det der, det er brun kage.
Ej.
อันนี้คือเค้กเอ่อคุกกี้
Jo.
ที่ชาวเดนมาร์กนิยมรับประทานกันในช่วงคริสต์มาสนี้นะคะพี่น้อง
Hvad står der, mor?
ปูนเค้ก อันนี้สโตบอกว่าอะไรนี่ เออ toys
Toys. Uh, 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 uh. Toys, det betyder, hvad hedder det?
Legetøj. Mm. Man kan ikke spise.
Er det sådan noget?
Det er bare legetøj.
Nej. Hvor står der toys? Har hun selv lavet det?
Nej.
Hmm.
อ๋อเอา
Ej, mor.
ฟ้า
Mm.
ฟ้า spiser du julemand? เอ้า
Nå.
เดี๋ยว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 ฟ้ายาปาดฟ้ายากินกิน julemand ตัวใหญ่มาก
Hey, der.
Skal jeg også smage din?
Hvad er det lyserøde?
หนูกินช็อกโกแลตแล้วหนูต้องไปแปรงฟันด้วยนะคะลูก
Mm. Mm.
ต้องไปแปรงฟันด้วยนะคะ โอเคไหมคะ
Mm.
อันนี้มันใส่ใครใส่เสื้อให้เนี่ยใส่กลับด้านนะเนี่ย ใครใส่เสื้อให้ หนูใส่เองเหรอลูก
Okay, nu er det en skål, man bare kan tage af, mor. Se. Den der kan lige være.
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องวันนี้นะคะมนจะมาหาเก็บผักนะคะพี่น้องจ๋าเก็บยอดผักค่ะ เป็นยอดผักกระหล่ำนะ
Hvor
แม่จะเอาไปผัด
Mor, hvor er vores gris henne?
อะไรนะลูก
Vores gris henne?
โนลูกกิสไม่อยู่แล้วลูกไม่อยู่แล้ว
Vores gris er væk.
เนี่ยเขาไม่อยู่แล้วลูก
De er ikke der.
หน่อย
Mm.
Mor skal være ind. Har du set mor?
Mm.
มาเก็บยอดผักนะคะ น้องพยาช่วยแม่ถ่ายคลิปวิดีโอด้วยนะคะเอาพยาตามแม่มาแล้วๆตามแม่มา เดินตามมาได้ไหมคะวันนี้แม่ไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมา เดินตามมาได้ไหมคะ เห็นหัวไหมน่ะ ผักยอดนี้ใหญ่มากเลย เห็นหัวไหม ไหนดูสิ โอเค โอเค ดูสิโอ้อันนี้ใหญ่มากเลยลูก
Mor, jeg vil indenfor. Mor, jeg vil ind. Mor, jeg vil ind.
โอเค er det koldt? โห นี่นะคะพี่น้องจ๋าผักยังมีให้เก็บนะคะ ยังมีหัวกระหล่ำให้เก็บ ส่วนยอดบรอกโคลีก็ยังพอมีนะคะ พี่น้องจ๋า นี่ เห็นไหมยอดเล็กๆ มีเก็บให้ตลอดเลยค่ะพี่น้อง แต่วันนี้เราไม่ได้ เราไม่ได้จะเก็บเนาะ ทำไมนี่แม่ไม่ได้เอามาประผัดนะ เราจะเก็บไปให้ยาย โอ้ มีเหลือนะคะยอด ไปเข้าบ้านกันลูกหนาวหนาวไป เดินไปเลยไฟอะ <laughs> ไฟอะบอกว่าหนาวมากเลยแม่ ไปเดิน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  หนาวไหมลูก หนาวไหมคะ ปะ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  หนาวมากนะไฟอะเนาะ หนาวหนาว เฮีย มาเรียกซ้ำอย่างนี้สิลูก นี่
Skal jeg også? Skal jeg også?
เนี่ย อันนี้กางเกงใครนี่
Hvad for noget?
กางเกง ใครยังไม่ยืนตรงนี้ ใครจะเหล็กซ้อยสามเนี่ยเอาวางไว้ อันนี้ถุงเท้าใช่
Er det Freja, der selv har gjort det?
ไหม เนี่ยเอาช่วยกันช่วยกันเลย นี่เสื้อแม่
Nej, der er ikke nogen knuder, som jeg kan.
Du skal bare lægge dit, dit tøj sammen. Sådan så ikke det.
Jeg kan godt vente og strømper.
Nå, okay. Sådan. Ikke også? Bare just her. ไป <laughs> อันนั้นถุงมือก็เหล็กซ้ำได้เหรอลูกน่ะ โอ้ถุงมือกับพับเนาะ
Den skal ikke ligge sammen, sådan det er kun, hvis der er par.
สวยจังเลย อันนี้คือชุดอะไรคะ ชุดเอลซ่าเหรอคะ ไหนไหนไหนเดินเดินกลับไปดูซิแม่จะดูว่ามันยังไง ป้าด น้องฟายาเขาอยากได้ชุดเอลซ่าค่ะพี่น้องก็เลย ให้แม่กับพี่อัญญาทำให้เนาะ เอายางก็ได้ลูกยางไปยางไป
Bare gå.
เดินไปเร็วๆป้าด โอเคโอเค เอาเดินมา เอาขนาดดิลลี่ยังมองเลยอ่ะ ไป <laughs> เอาลิลลี่อย่าไปทำชุดเขา
Prøv at gå. Prøv løb.
พายาเดินไป
Løb.
โอ้ย ไม่ เอาลิลลี่กันเลย เอาลิลลี่ ชุดสวยเขานะ
Hey! Ja, hun skal prøve at... Okay. Gå.
ลิลลี่อย่าไปทำชุดสวยเขาสิ โอ้ยลิลลี่ <laughs> ชุดเอลซ่านะนะ
Wow.
อุ้ยฝามาแล้วให้ฝาดูนะ อุ้ย ยุ่มยุ่ยยุ่มยางอยู่ <laughs>
Sådan, sådan.
อุ้ยฝามาแล้วให้ฝาดูแม่เนี่ยมาทางนี้ มาพด ไปไปคนจับชุดเอาหันมาทางนี้ เอาฝามาแล้ว ฝาพลอยเวนเตีย ไอ้ฝามาให้ฝาดูสิลูก ฝาพอสิ
Jeg vil have den.
Nej, du skal lige have vise far først. Kom.
Nej, jeg vil have den.
ให้ฟ้าดูก่อน สวย
Jeg kan ikke på grund af Freja sidder der.
Men hun må godt se det der også.
Jamen, jeg, så laver jeg en løs hest.
Du skal lave Elsa. Du skal lave Elsa. Du skal bare lave sådan der. Ja, du skal bare lave sådan der.
Du kan godt se, hvad det er, mor.
โอเค
Hvad er det, mor?
อะไรอ่ะลูกทำผมอะไรให้ไหม
Hvad er det? Er måske noget andet.
อะไรนะลูก
Noget andet.
โอเคดูสิพี่อัญญาเขาทำผมอะไรให้แม่นะ สวยไหมไฟอะสวยไหม
Ja.
ผมแม่สวยไหมคะ
Sådan.
โอเค สวยแล้วใช่ไหมไหนดูสิดูสิ ป๊าดคือ งามแท้
Det er sådan en anden måde på at lave Elsa-hår.
โอเค
Du må ikke pille det af. Det er en anden måde på at lave.
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ใครเป็นคนทำใครเป็นคนทำใครเป็นคนทำพี่อัญญาเป็นคนทำไฟได้ทำไหมไฟไม่ได้ทำ
Ja, så skal du have Elsa.
Jeg prøver.
Sådan her.
โอเค ขอบคุณค่ะ <laughs> สองสาวทำผมให้ แม่
Så skal du have Elsa af det her.
ว้าว
Hvad laver du?
Prøv at sige lidt lige hun bag ved dig.
Ved du godt?